สวัสดีทุกคนวัอนี้เนาะน้องอ้อนก็จะออกไปใส่บาตรนาะแต่ว่าวัอนี้น้องอ้อนออกไปใส่บาตรคนเดียวนะเนื่องจากว่าเลยแค่ว่าเป็นใบปลนะ่อเนาะงเป็นเข่างานแปดมืนั่นเองจ้าทุกคนน้องอ้อนะตื่นสายนะทุกคนโอเคเนาะทุกคนจังได้ก่อนจะไปรับส่งน้องพากันข้อฝากในเรื่องข้อฝากกดไลค์กดแชร์ในที่สำคัญอย่าลืมกดกระดกิ่งให้น้องอ้อนในเรื่องจาเพื่อจะมาฝากคลิปต่อๆไปของน้องอ้อนค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะทุกคนไปใส่บาตรกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้ห้ากกำลังไปเนาะเบเงางๆอ่ะโัพี่เอื้อยไปนำอ่ะนี่เลยทางไปดีนะทุกคนตอนนี้ห้าเข้าตลาดเรียบร้อยแล้วอั้ยเขามีแต่นากินนากินนะในตลาดทาอิดนะทุกคน เสื yeah, okay. ้อผ้าน้ำแข็งเอเดอร์เด้อเย้าเปล่าห้าสื่อกับเขาห้าสื่อกับเขาไปใส่บาทก่อนยันว่าท่านผ่านนะยันบบว่ายันผ่าเพิ่นเมื่อปาพื้นสวยอ่ะน้องอ้อนขอโทษขออภัยเด้อจ่าทีแบบกล่องมันสั่นเนาะน้องอ้อนลืมลืมใหม่กันสั่นมา คนใส่ผลไม้ <c oughs> จิรุณชีสุปาย ขอห้องก่อนนะทุกคนไม่ให้น้ำตัวห ันแรกไปนะคะ like, ่ะค่ะให้ไปหน้าห้าใบตรงให้ใาใบเดียวเหรออันเดียว์เนี่ยแบดตลอค่ะ

สร้าพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการทางด้านสายตาเท่าไรก็ร่วมได้ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่างรวยร่างรวย <Okay. S 1> โอเคนะวันนี้ทุกคนกลับดายไปพอผมอะไรผื่นแล้วให้เจเ้าเจ้าเองนิ่ไมไหมอ่ะอิ่มมากแล้วเมาด้า ร้อยเดียวเลยจล้ะมันยสี่ฟุตนะตัวนี้จับได้นะมีหลายลายดักไม่หดไม่ยืดนะไม่มีขุยนะ<ห>น,นาโนตัวเนี้แต่ถ้าตัวเนี้ยราคาทุนสองร้อยหกฟุตจับได้นานๆมาทีเปล่าคะอุยเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์<อ>มีแค่นี้นะหมดทั้งหมดเลยนะนข<อ>ายเท่าทุนไปเลยไม่มีกำไรหรอกไปดูได้เลยขายเท่าทุนเพราะว่าเต่าทิศใช่ไหมคะมาพรุ่งนี้ก็มาอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ แมสก็มีก็มีอันนี้นะจับได้เมื่อได้วันนี้ทุกคนโอ้ยถ้ามีเก่าสิบบาทสี่เจ็ดห้าหกเจ็ดห้า ืจอแล้เนาะหาเจนหาข้าวผายกระเป๋า,าน้ำน้ำเต็มเลยเลยนางอ้อนคอเบิ่งจังเลยนี่หน้ากระเป๋า แลวเงินเดืนอนออกจังเอานะทุกคนเลือกเงินร้อยเดียวข้าไม่ข้ากับใจดีนะกินเจีบ้างนะทุกคนจับข,ข้าเจี เจาเจอ,อันหนึ่งเจได้แล้วทุกคนอ่านค่ะยู่เนาะไปเมื่อใดทุกคนมันทุกคนรถพ่วงมี2องขันนานนี่น้นะงขามาขายเดี๋ยวหากันเทีย่ยวยังไปกินดิถ้ากินยังดียังยิ้วยิวอยู่อะ่ะ

ถุงเทนได้แน่นอนนี่คกีสบาทครับเก้าบาทได้บอได้ก็ได้ขาด้นก้าบาทก็ได้ถุงหาิบขายเบาทก็ได้ขาด้นยี่สิบเลยอยู่อ๋อถุงนี้เลยพอค่ะ FC เอฟซีเ้าหมหื่นเองอืเอฟซีเ้าหมือนเอโอเอฟซีไลน์ไดยโอเคจ้าทุกคนสุดท้ายมาใส่กกใปปบาทก,กันเดยแอปเปิลกับอ่าคัสเซนคัสเจเนาะกินเจเนี่ยจังหน่อยนะโอเคนะทุกคนอีเน,นาหานสองหานรถพ,นะพ่วงนะเพิ่นซอยแล้วก็นหายทุงสอนหายทุงสอนนำนะนี่ <laughs> มันมันมัน,มนห้ยนะ เงินมาจากยังเฮียนะทุกคนโอเคเนาะน้องอ่อนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าถ้าพิดชิตประกันได้น้องอ่อนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเอซีเพ้ดสุขุทุกคนเลยๆเด้อจ้าอย่าลืมดูโฆษณาให้น้องอ่อนด้วยเด้อจ้าเผื่อเป็นกําลังใจให้น้องอ่อนทําคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนโอเคจ้าไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายกลับแล้วคือนทางออกไปแป๊บเดียวนะทุกคนประมาณครึ่ง ตามทิตาีิน้องวาทิไปแป๊บ,บเดียวนายังคนเดียวอ่ะเลยสาจนไดไปหาเหตุงานเลยเ้ยทุกคนบัดนี้